ก้าวแรกที่เข้าไปนี่ก็ผงะเลยครับ ไม่ได้มีความกลัวงูเลยผม ครับก็ได้รับแจ้งจากลูกบ้านนะครับขอความช่วยเหลืองูเข้าบ้าน ก้าวแรกที่เข้าไปนี่ก็ผงะเลยครับ ไม่ได้มีความกลัวงูเลยผม เจอกองขยะมหึมานะครับบ้านสองชั้นนี่แทบไม่มีที่จะเดินเลยนะครับ เศษข้าวของเศษ ขยะแล้วครับพูดกันง่ายๆคือขยะ ห้องน้องห้องน้ำนี่ยิ่งไม่ต้องพูดเลยครับใหญ่ทับใหญ่ครับ ฉี่เชอก็ เละเทะใส่คงใส่ขวดเศษถุงอาหงอาหาร ทั้งบ้านครับ ความกลัวที่จับงูคืองงครับว่าจะจับงูตรงไหนครับงูอยู่ตรงไหนของบ้านครับ อยู่กันได้ยังไงครับทุกวันเลยนะครับอยู่เป็นสิบปีนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่า เขาอยู่แบบนี้ได้ยังไงครับลูกบ้านเรา ไม่ไหวครับแบบนี้